ทำซุปหน่อไม้สู่พี่น้องครับผม กินกับนึ่งปลาทู ส้มเด้อ ส้มหมูก็มีครับพระเอกของเรา กินกับแตงนะฮะ ต้นหอมผักชีป้อมนี่ ที่เด็ดของเราคือ ใบหูเสือ น้องสาวปลูกครับผม เก็บมาให้ ไม่ได้กินโดนมากละไปแซ่บๆนำกันครับผม สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนที่ครับเด้อมื้อนี้ได้ซุปหน่อไม้มาสู่พี่น้องครับผม กับปลาทูนึ่งนะครับ แล้วก็ส้มครับส้มหมูสูตรน้ำยายครับ อันนี้แกะซิมเบิ่งครับส้มพอดีกินครับสำหรับLuiNee กินแซ่บในต่างแดนนะครับส้มพอดีกิน นี่ ใบหูเสืองามบ่พี่น้องบ่ได้กินโดนแล้วครับ ผมน้องสาวปลูกครับงามน้องมันเก็บมาให้แต่ก็มาลองเบิ่งครับผมแซ่บๆเนาะ ถ้ากินกับข้าวกระแตงครับ หอมบัวผักชีป้อมไปครับ ข้าวเหนียวเหมือนเดิม มามาแซ่บนัวเหมือนเดิม เฮ้ยแซ่บแซ่บ อะไรก็ลองซุปหน่อไม้ก่อนมีลูกโดดพร้อม แต่ว่าก็เฮ็ดเผ็ดเด้อพี่น้องนี่ คำใหญ่เลยครับ ซุปหน่อไม้ กับปลาทู เนื้ออย่างใหญ่ เนื้อแน่นๆขาวจุนพูน ซุปหน่อไม้แซ่บๆพี่น้อง อ๋อเรียบร้อยยองอย่านางแต่เช้า ร่ำก่อน ใบหูเสื่อมฮ่องกง กินแรงมาก แต่ก็บ่กล้ากินหลายพี่น้อง ของเมืองนอกครับ นี่ของบ้านเฮาเด้อ อย่างน้อย เอาเค็ม เอาเค็มเคี่ยงเอาพี่น้อง แกชิมนะครับท่านใช่ หลายอย่างอยากกินหยัง บ่คุยได้อพี่น้องขอยมเอา อากาศก็ เริ่มเย็นลงแล้วครับฮ่องกง มันก็ซุปหน่อไม้เบิ่ง หอม เข้ากันมากกับหน่อไม้ ตอนนี้ก็เย็นลงอีกแล้วครับ อุณหภูมิลดลงอีกแล้ว จะเข้าหน้าหนาวแล้ว แซ่บซุปหน่อไม้พี่น้อง เฮ็ดเองแซ่บเอง ตอนหน่อไม้ข่อยนะพุ่นน่ะ เคี่ยนเอง อ๋อเอง กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอีหลีติดมือเลย ข้าวหนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเอ้ย สุขทุกคนครับ ส้มหมู ซุปหน่อไม้ เป็นปลาทู ส้มหมู เข้ากัน อร่อย ดู อันเห็ดยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ นิ่ม หน่อไม้ เอามาโชว์นำ เอามากินนำ นะ อีกก็ได้ บายกัน บายส้ม ผักแตง ปลาทู มื้อนี้ผักขายบ่ออกพี่น้อง นี่ก็แซ่บอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันเป็นของไอ้ฮ่องกง LuiNee บ่กล้ากินหลาย <sighs> ย้านอยู่เด้ ลางเทื่อก็ได้ ว่ากลิ่นมันน่ะแรงมากเลย ล้างแล้วครับ ล้างอย่างดีเลย ล้างที่ละแบบ เติมน้ำใส่แล้วก็ ทุๆๆๆ มันจะเฟือนๆนะพี่น้องเนาะ ลูกโดด ต้องกินให้หมด เพราะว่าแกะแล้ว ช่วงเนี้ย มีแต่ไปก็ไปพี่น้อง บ่ค่อยได้นั่ง บ่ค่อยได้นั่งกินครับ บ่ค่อยได้นั่งกินอยู่บ้าน บ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าว ตามคลิปแล้วครับผม ไปเที่ยวไส ไปถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่งครับ เยี่ยมบรรยากาศ คนเฮามันก็ต้องไปเที่ยวแน่เนาะพี่น้องเนาะ หาเที่ยวเปิดหูเปิดตา อย่างแซ่บเลย ไม่สุด เอามาอบแล้วก็เฮาไปเคี่ยน นี่ก็ไปออสนามยานาง แซ่บครับ นุ่ม นี่ก็ปลาทูส้ม ลูกก็ตัวใหญ่ เนื้อแน่นขนาด กินคำใหญ่ไปเลย ตัวใหญ่เด้ เมนูข้าวเบิดแล้วนะ เรื่องหมูซอสหมูสดพี่น้อง ข้าวติดมือค่ะ จ้าพี่น้อง มาหอมหมกอิ่มแล้วครับ ให้กินกันก็ลองสั่ง โอเคครับพี่น้อง เหมือนเดิมครับ กินบ่เบิดแบบใด เว้าบ่สุภาพใดว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแฮงครับ เข้าหน้าหนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพดีๆ สุขสุขคนครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณครับ บ๊ายบาย เลิฟยูครับผม